ต้องขออนุญาตเกริ่นถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับว่า แม้ว่าทางรัฐบาลนั้นได้ให้คำมั่นสัญญาไว้นะครับว่าจะสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่เราก็เห็นกันครับว่ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอาจจะใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ด้วยเหตุผลประการนี้ครับพรรคก้าวไกลเราจึงเห็นว่านอกเหนือจากการพยายามจะผลักดันให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้นโดยเร็วแล้วทางรัฐสภาเองครับก็ควรที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราในประเด็นที่มีความสำคัญและเร่งด่วนในลักษณะคู่ขนานกันนะครับ ในเมื่อสัปดาห์นี้ครับเราเห็นว่าทางสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ สองร้อย คนก็ได้เข้ามาเริ่มปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการพรรคก้าวไกลเราก็เลยมองว่าจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราชุดแรกนะครับซึ่งจะกลายมาเป็นภารกิจแรกของสวชุดใหม่ในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับโดยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่พรรคก้าวไกลเรายื่นเข้ามาเป็นชุดแรกนั้น เอ่อเป็นร่างที่มุ่งเน้นไปที่การลบล้างผลพวงของรัฐประหารนะครับซึ่งเรามองว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายทางการเมืองนั้นน่าจะเห็นพ้องกันมากที่สุดโดยสาระสำคัญของชุดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวนั้นจะแบ่งออกเป็นสามร่างด้วยกันนะครับและเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดกำลังมีการจัดส่งเป็น press release เป็นแถลงการณ์อย่างเป็นทางการให้กับสื่อมวลชนด้วยเช่นกันนะครับ ร่างที่หนึ่งครับจะเป็นร่างของการยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้านะครับดังนั้นเนื้อหาของร่างเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่กระชับคือการยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้าในบทเฉพาะกาลซึ่งเป็นมาตราที่ปัจจุบันทำให้ประกาศคำสั่งทุกฉบับของคสช.และก็หัวหน้าคสช.นั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญและชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นครับการยกเลิกมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าดังกล่าวก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นโดยเฉพาะผู้เสียหาย จากประกาศคำสั่งดังกล่าวนั้นมีโอกาสได้โต้แย้งถึงความชอบด้วยกฎหมายของประกาศและคำสั่งดังกล่าวในกรณีที่ประกาศและคำสั่งเหล่านั้นไปส่งผลต่อการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ก็ต้องพูดด้วยเช่นกันนะครับว่าพรรคก้าวไกลเราก็จะผลักดันเรื่องของการยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้าในรัฐธรรมนูญนั้นคู่ขนานครับกับการผลักดันกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติเพื่อดำเนินการในการยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.ที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน โดยในส่วนของตัวร่างพรบยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.นั้นต้องเรียนว่าทางพรรคก้าวไกลเรายื่นเข้าสู่สภาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่พอถูกตีความว่าเป็นร่างเกี่ยวกับการเงินนะครับจึงทำให้เราต้องรอว่าทนายกนั้นจะเซ็นรับรองให้เข้าสภาหรือไม่ซึ่งก็รอมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับอันนี้คือเนื้อหาร่างที่หนึ่งคือการยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้า ในส่วนของเนื้อหาร่างที่สองครับเป็นการเพิ่มหมวด ป้องกันรัฐประหารนะครับดังนั้นเนื้อหาของร่างก็จะมีการเขียนบทบัญญัติเพื่อเพิ่มหมวด สิบหกทับหนึ่ง ที่มีชื่อว่าการป้องกันและต่อต้านรัฐประหารซึ่งในหมวดนั้นก็จะมีสาระสำคัญสามส่วนครับหนึ่งคือเป็นการเติมพลังให้กับประชาชนทุกคนในการต่อต้านรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองสิทธิของประชาชนทั่วไปหรือการกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น หยุดการอ้างคำสั่งของนายหรือผู้บังคับบัญชาแต่ว่าให้มีหน้าที่ในการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่วางแผนการยึดอำนาจจากพี่น้องประชาชน เนื้อหาสาระส่วนที่สองครับจะเป็นการเพิ่มความรับผิดชอบของทุกสถาบันทางการเมืองให้มาร่วมกันปฏิเสธรัฐประหารและก็ปกป้องประชาธิปไตยยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับการห้ามไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญและศาลทั้งปวงนั้นรับรองการกระทำหรือว่าการทำรัฐประหาร ส่วนที่สามครับคือการทำให้การทำรัฐประหารนั้นมีราคาสำหรับผู้ก่อการนะครับไม่ว่าจะเป็นการห้ามไม่ให้มีการนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้ประชาชนเป็นผู้เสียหายที่สามารถฟ้องผู้ก่อรัฐประหารได้โดยปราศจากอายุความรวมไปถึงการทำให้บทบัญญัติในหมวดการป้องกันรัฐประหารทั้งหมดนั้นมีสถานะเป็นกฎหมายจารีตประเพณีที่มีผลบังคับใช้ไปโดยตลอดไม่ว่ารัฐธรรมนูญจะถูกฉีกหรือไม่ในอนาคตภารกิจในการป้องกันรัฐประหารนั้น จะดำเนินการเพียงแค่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียวคงไม่ได้ดังนั้นพรรคก้าวไกลก็จะผลักดันเรื่องของหมวดป้องกันรัฐประหารในรัฐธรรมนูญคู่ขนานกับมาตรการอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลักดันกฎหมายปฏิรูปกองทัพเพื่อให้กองทัพนั้นอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนรวมไปถึงการรณรงค์ทางความคิดเพื่อให้สังคมทุกฝ่ายนั้นยึดมั่นในการแก้ไขทุกปัญหาผ่านกลไกการเมืองในระบอบประชาธิปไตยครับ ส่วนร่างสุดท้ายครับร่างที่สามครับ จะเป็นร่างที่มีเนื้อหาในการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และแผนการปฏิรูปประเทศครับในเชิงเทคนิคครับก็จะเป็นการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติผ่านการยกเลิกมาตรา หกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการยกเลิกแผนปฏิรูปประเทศผ่านการยกเลิกหมวด สิบหก และก็กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศไม่ได้หมายความว่าพรรคก้าวไกลเราไม่เห็นด้วยกับการที่ประเทศนั้นจะมีแผนในการพัฒนาหรือแผนการบริหารประเทศที่กำหนด วิสัยทัศน์ว่าประเทศนั้นจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องการจะยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศที่ถูกบรรจุในรัฐธรรมนูญ หกสิบ นะครับแล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็นแผนปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติฉบับคสช.นะครับที่เราต้องการจะยกเลิกสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งครับคือเราเห็นว่ายุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศดังกล่าวนั้นขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเพราะว่าเป็นแผนที่ถูกร่างในยุคของคณะรัฐประหารและก็ถูกคสช.นั้นเข้ามากำกับควบคุมในทุกขั้นตอนของกระบวนการแทนที่จะถูกร่างในยุคของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและด้วยกระบวนการที่ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในวงกว้าง เหตุผลประการที่สองครับคือเราเห็นว่ายุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศนั้นขาดความยืดหยุ่นเพราะเป็นการใช้วิธีการบรรจุกลไกเรื่องยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศเข้าไปอยู่ในตัวรัฐธรรมนูญเข้าไปอยู่ในตัวกฎหมายจนนำไปสู่การขยายตัวของรัฐราชการแทนที่จะเป็นยุทธศาสตร์และแผนที่พรรคการเมืองและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้น เข้ามาออกแบบตามนโยบายและทิศทางการพัฒนาประเทศที่ได้รับอาณัติจากประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้ง ส่วนเหตุผลประการที่สามครับคือเราก็มีความกังวลว่ายุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศดังกล่าวนั้นเสี่ยงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งกันและกันเพราะเป็นการเปิดช่องให้บางฝ่ายนั้นสามารถใช้กลไกขององค์กรอิสระหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้น หรือว่าศาลต่างๆนั้นเพื่อมาลงโทษหน่วยงานของรัฐที่อาจจะเป็นคู่ขัดแย้งกันด้วยเหตุผลว่าหน่วยงานดังกล่าวนั้นไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติและก็แผนการปฏิรูปประเทศเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดีฝ่ายค้านก็ดีหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่นั้นก็จะให้ความเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวเพื่อเป็นการลบล้างผลพวงของรัฐประหารและก็เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในประเด็นที่สำคัญเร่งด่วนคู่ขนานกับการผลักดันให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่